It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive being positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อที่ว่า เขาอยากให้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาในตอนนี้มากที่สุดนะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ขอเอาใจทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใน status ที่ไม่ชัดเจน มีแฟนแล้วมีคนคุยนะคะ หรือว่าแอบรักแอบชอบค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ใต้ล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมีน้อง Baby Yoda อยู่ 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ทุกคนจะเห็นหน้าเจ้า Baby Yoda ตัวน้อยนะคะ โดยในกองแรกเนี่ยจะเป็นน้อง Baby Yoda ออนนะคะ ทุกคนจะเห็นน้องอ้อนนะคะ อย่างน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ และกองที่ 2 ค่ะจะเป็น Baby Yoda แอบมองนะคะ น้องแอบมองอยู่นะคะ น้องมีความน่ารักกรุบกริบนะคะ แล้วก็อ้อนนะคะ แล้วก็ในกองที่ 3 ค่ะจะเป็น Baby Yoda เปิดสเตอริโอนะคะ น้องจะมีความ stubborn มีความดื้อดึงนิดนึงนะ ถูกห้ามไม่ให้เปิดสเตอริโอ แต่ก็ยังจะเปิดสเตอริโออยู่ดีนะคะนะทุกคนสามารถกด pause ได้ถ้าเวลายังไม่พอค่ะ และควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นค่าครูให้ควีนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับควีนและน้อง Baby Yoda ในอาณาจักร Baby Yoda ของควีนเองค่ะ So if you are ready นะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้เลย คืออะไรค่ะ Let's get started ค่ะ
Ooh, if I could go somewhere next to you's the place I'm always gonna choose. 'Cause in my mind we're in Santorini.
And everything is gonna be okay. 'Cause when I'm with you, life is like a movie. I love you more and more and more each day. 'Cause in my memory, Santorini.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องเบบี้โยดาครัวครูอ้อนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ในตอนนี้ที่เกี่ยวกับเขามากที่สุดคืออะไรนะคะ เริ่มต้นเลยคุณจะเห็นไพ่ที่วางอยู่ตรงหน้านะคะ แต่ควีนจะยังไม่พูดนะ สิ่งที่ควีนรู้สึกได้ก่อนเลยนะคะ ขออนุญาต Channel Energy พลังงานนะคะ ควีนรู้สึกถึงผู้ชายที่หน้าตาดี handsome หล่อเหลานะคะ หุ่นนายแบบนะ หรือว่าอาจจะทำงานที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ เป็นคนที่เป็นที่ต้องตาต้องใจสำหรับมนุษย์สาวๆ หลายๆ คนนะคะ หญิงชายทั้งหลายแหละค่ะ หรือถ้าว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เป็นผู้หญิงเขาก็จะเป็นคนที่ stunning เป็นคนที่งดงามนะคะ นึกถึงแองเจลิน่าโจลีนะคะ มี character ประมาณนั้นนะคะ สวยสง่ามากเลยนะควีนรู้สึกถึงคนที่ผิวขาวแบบขาวมากเลยค่ะ light skin นะคะ ขาวแบบขาวจั๊วขาวใสขาวหน้าฟัดนะ อาจจะเป็นคนแบบแนวแนวญี่ปุ่นเกาหลีหรือเปล่าเขาจะมีผิวที่ใสๆนะคะ ถ้าฝรั่งก็จะขาวอีกแบบหนึ่งแต่เอาเป็นว่าผิวของเขาเนี่ยสามารถ turn red ได้ง่ายนะคะ เขาเป็นคนที่ขาวมากเลยนะคะ และถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มีหนวดไว้หนวดไว้เครานะคะ ทำตัวแบบเท่ๆ cool ๆนิดนึงนะคะ อาจจะแบบ ไว้ผมยาวแบบเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะนึกถึงแฮร์รี่สไตล์ด้วยนะคะ เป็น feeling ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นคนที่ผมยาวมากเลยนะคะ ยาวแบบ ยาวจนคิดว่าจะเอาผมไปบริจาคนะ แต่ว่าก็ดูดีนะคะ จะเป็นผมสีน้ำตาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าเป็นคุณนะคะ มี energy ของความผมสีน้ำตาลอยู่ค่ะควีนเห็นเลข 2992 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีเลขของ 632 หรือ 326 หรืออะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ หากว่าใครก็ตามที่มีเลขนี้อยู่ หรือว่าคนคุยของคุณมีอันนี้นะคะ ก็สามารถแชร์กันได้นะคะ เริ่มต้นจาก energy แรกที่ได้รับนะคะก็คือ I am a better person because of you. Then you got I need time to figure things out. You inspire me. My mind and heart always come back to you.
And I still love you always. ควีนรู้สึกว่า ทั้งคุณและเขานะคะรักกันมากเลยนะคะ และเขาก็รักคุณมากๆเลย นั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะเย็นชาหรือว่านิ่งเฉยขนาดไหน แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือในตอนนี้ค่ะ เขารักคุณมากแล้วก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่รักคุณ ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงคุณนะคะบางคนอาจจะเพิ่งอยู่ในช่วงของการ separation นะคะ กล่าวคือแบบมามาหายหายแล้วช่วงเนี้ยแชทจะหนักขวานิดนึง แต่มันเพิ่งมาเป็นไง มันอาจจะเพิ่งเป็นสักแบบ1สัปดาห์ 3 สัปดาห์หรือ 3 วันหรืออะไรเงี้ย คือมันเพิ่งมาเป็นนะคะ จากที่ควีนรู้สึกได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ควีนรู้สึกว่าเขากำลังเจอปัญหาอยู่ค่ะเขามีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ว่ามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ทำให้เขา fade ตัวเองออกมาจากคุณค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะมีself-esteem ต่ำอยู่นิดนึงนะ ถึงเขาจะดูดี หรือคุณจะคิดว่าเขาหน้าตาดีขนาดไหนก็ตาม แต่คนคนนี้ค่ะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่า คุณเนี่ย เป็นคนที่จุดประกายเขาให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะที่ดีมากนักในช่วงแรก หรือว่าอาจจะไม่ได้มี mindset ที่ดีมากนักในช่วงแรก แต่พอได้มาเจอกับคุณนะคะ ได้มาใกล้ชิดคุณหรือว่าได้พูดคุยกับคุณค่ะ เหมือนกับว่าคุณได้เปลี่ยนเขาได้เป็นแรงกระตุ้น คุณ motivate เขา คุณ encourage เขาให้เขาพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะคะ อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็สมบูรณ์แบบ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกว่าเขาคู่ควรกับคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกได้เลยนะ เขาอะอยากจะบอกให้คุณรู้ เลยว่าคุณเป็น แรงบันดาลใจสำหรับเขา เป็น motivation สำหรับเขา เขามีรูปของคุณอยู่ในมือถือ เขาดูรูปของคุณและเขาก็รู้สึกว่า เขาต้องพัฒนาตัวเอง เขาต้องเป็นคนที่ดีขึ้น ให้ได้เพื่อที่คุณจะได้ภาคภูมิใจ ทุกวันนี้ในหัวสมองของเขามีแต่คุณเท่านั้น และเขาไม่เคยปันใจให้ผู้หญิงคนไหนเลย นอกจากคุณถ้าหากว่าคุณกังวลเรื่องนี้นะคะ เขาคิดว่าตัวเขายังดีไม่พอสำหรับคุณ และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขา being distant because he wants to develop himself to be a better person so you can be proud of him. เขาเนี่ยถอยกลับไปหรือโฟกัสที่ตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในด้านต่างๆนะคะ งานเงิน ความสำเร็จ จิตวิญญาณอะไรเงี้ย เพื่อที่คุณจะได้ภาคภูมิใจในตัวเขา ซึ่งบางทีการพัฒนาตัวเองอะค่ะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่เขาเผชิญอยู่อะมันอาจจะใช้เวลา มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในแบบ one night miracle แต่คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาและเขาอยากให้คุณรู้ว่าต่อให้เขาเงียบหายไป หรือตอนนี้แชทมันจะหนักฝั่งคุณมากกว่าฝั่งเขา แต่เขาไม่เคยลืมคุณ สมอง หัวใจ จิตวิญญาณของเขากลับมาหาคุณเสมอ เพราะว่าเขารักคุณและ หัวใจของเขาเป็นของคุณนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้เลยค่ะ เขารักคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณให้กับคนอื่นเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะควีนหวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะ ที่คุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา และเขากำลังพัฒนาตัวเอง พัฒนาสิ่งต่างๆนะคะ คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาและเขาก็ ต้องการที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ภาคภูมิใจในตัวเขามากขึ้นกว่านี้นะคะ เขารักคุณมากเลยนะ คุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลาค่ะ หวังว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่จะรู้สึกดีกับมัน และคิดบวกเข้าไว้นะ วันหนึ่งเมื่อเขาจัดการตัวเองได้ เขาสามารถ figure things out ได้เรียบร้อยแล้ว คือเชื่อว่าเขาจะกลับมาสม่ำเสมอกับคุณ และเผลอๆเนี่ยอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ ในฐานะคนรักค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากรู้ว่าดวงของคุณจริงๆเป็นยังไงนะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ See you all later next คลิปวิดีโอค่ะ Bye Bye. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องเบบี้โยดาแอบมองนะคะ น้องแอบมองค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ คุณจะเห็นไพ่มากมายนะคะ ที่วางกองอยู่ตรงหน้าแต่ควีนจะยังไม่อ่านนะคะ เพราะว่าควีนขออนุญาต channel พลังงานที่ควีนรู้สึกได้ก่อนนะคะควีนรู้สึกถึงคนที่มีผมยาวแบบ medium length hair นะคะ อาจจะหมายถึงคุณหรืออาจจะหมายถึงเขานะ แล้วก็มีสีผิวที่เป็นแบบสี olive อะค่ะ จะเป็นสีที่จะแบบว่าอาจจะคล้ายๆสีแฟร์อะไรเงี้ย แต่ควีนรู้สึกถึงสีผิว olive สำหรับบางคนนะคะ บางคนเนี่ยชอบทำผิวแทนด้วยนะ รู้สึกว่าแบบ enjoy กับการทำผิวแทนหรือว่าคนของคุณนะคะคลั่งไคล้ผิวแทนนะคะ ชอบแบบอะไรที่เป็นสีผิวแทนอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้นะ จากสิ่งที่รู้สึกได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าผิวสองสีอะเนาะสี olive อะค่ะ มันก็คล้ายๆสี fair อย่างที่ควีนพูดไปอะนะ เออก็จะมีความแบบแทนๆสวยๆ glow glow นิดนึงนะคะ บางคนในที่นี้คนของคุณมีรอยสักด้วยนะคะ คุณรู้สึกถึงรอยสักที่ต้นแขนสำหรับบางคนนะคะ แล้วก็มีรอยสักที่บริเวณเอวนะคะสำหรับบางคนด้วยนะอาจจะหมายถึงคุณหรืออาจจะหมายถึงเขาหรือจริง ๆ แล้ว เขาจะมีรอยสักอยู่ตามตัวนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่ชอบสักอะไรเงี้ยแต่ก็ดูแบบมีแบบบุคลิกเท่ๆนิดนึงนะคะคือรู้สึกถึงพลังงานของชาวต่างชาติหรือคนทางไกลนะคะ รู้สึกถึงชาวอังกฤษค่อนข้างเด่นมากเลยนะคะปารีสด้วยนะ แล้วก็คุณรู้สึกถึงคนที่ตาสีเขียวหรือว่าตาสีฟ้านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ยอาจจะตาสีเขียวหรือตาสีฟ้านะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะชอบใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้าหรือสีเขียวก็ได้นะคะ แล้วก็ควีนรู้สึกถึงคนที่เป็นผมหยักโศกนะอาจจะเป็น ตัวคนของคุณหรือเปล่านะคะ ที่มีผมหยักโศกนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณค่ะ whatever นะคะ energy ต่างชาติค่อนข้างเด่นค่ะ เพราะบางคนในที่นี้นะคะ born to be สายฝอเลยนะ เกิดมาเพื่อเป็นสายฝอเลยค่ะ <laughs> น่ารักกรุบนะคะ ควีนรู้สึกถึงพลังงานของแฟนเก่าค่อนข้างเด่นอยู่ในนี้นะคะ แฟนเก่าคนรักเก่า energy เก่าๆ twin flame ที่อยู่ในช่วงของ separation และ separation กันมากกว่า 2-3 เดือนแล้วในตอนนี้นะคะ Okay, so the first one ค่ะ I know you are right, but I need to come to my own conclusions. I feel badly for the way that I treated you. You didn't deserve that. And I can't handle your words right now. I've never forgotten you, even you think I have. And the last one is, your beauty still moves me. เห็นได้ชัดนะคะว่า สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ก็คือ คุณยังมีผลกระทบกับเขา อย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความสวยงามของคุณนะคะ รูปลักษณ์ body ของคุณ การเคลื่อนไหวของคุณนะคะ ความอ่อนโยน ความใจดี ความงดงามของคุณทั้งภายในและภายนอก มันยังคงส่งผลกระทบถึงเขาอยู่ อย่างที่ควีนบอกไปคุณรู้สึกถึงพลังงานของแฟนเก่าคนคุยเก่าคนที่ห่างกันไปนะคะ คนที่อาจจะเคยมีความผูกพันกันมากๆแต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างมัน change มันเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้คุณเกิดคำถามอยู่ในหัวค่ะว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เขารักฉันหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งในตอนเนี้ยเขายังรักฉันอยู่ไหม เราสองคนยังไปต่อกันได้หรือเปล่า หรือว่าเขาลืมเราไปแล้วนะ คุณมีคำถามเหล่านี้อยู่ในหัวค่ะ และบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านการทะเลาะกัน การถกเถียงกันด้วยนะคะ และตาคนของคุณนะมีความ stubborn มากๆ มีความดื้อดึง มีความแบบ ไม่ยอมใครนะคะ และชอบเอาชนะค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นลูกคนเดียว หรืออาจจะเกิดมาในครอบครัวคนจีน จากที่คุณรู้สึกได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ คุณรู้สึกถึงพลังงานของครอบครัวอยู่ในนี้ หมายถึงว่า ครอบครัวอาจจะมีอิทธิพลในการเลือกคู่สำหรับเขาด้วยสำหรับบางคนนะคะ but not for everyone ค่ะ ไม่ใช่สำหรับทุกๆคน สิ่งที่ควีนอยากจะบอกนะคะก็คือ ไม่ว่าคุณและเขานะคะจะจบลงหรือยังไม่จบลงก็ตาม หรือว่าคุณและเขาจะผ่านการทะเลาะกันมาหนักขนาดไหน สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ เขาดื้อ และเขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดมันถูก สิ่งที่คุณเสนอมันใช่ และเขาก็รู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ว่าเขาไม่ชอบการบังคับ เขาไม่ชอบการที่ใครจะต้องมาใส่ความคิดใส่หัวของเขา เขาต้องการที่จะเลือกทางเดินของเขาเอง มันเลยทำให้เขาอาจจะแบบแยกออกมาหรืออาจจะเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี มันทำให้คุณเกิดการตั้งคำถาม และบางคนเนี่ยมีการถกเถียงกันค่อนข้างหนัก นะคะ อาจจะมีการด่าทอกันสำหรับบางคนด้วยนะ บางคนในที่นี้มีเลข 3 อยู่ในเบอร์ หรือมีเลข 3993 หรือมีพวกแบบ 3443 นะคะ ใจร้อน อารมณ์ทะลุ วุทะลุไปเลยอะไรเงี้ย จะมีการถกเถียงกันหรือมีปากเสียงกัน ซึ่ง wording แต่ละ word ที่คุณพ่นไป ไม่ว่าคุณจะกลั่นกรองแล้วก็ตาม หรือว่าคุณคิดว่าเฮ้ยเนี่ยฉันก็พูด soft แล้วนะ แต่ในมุมของเขาอ่ะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังพ่ายแพ้แล้วเขารู้สึกรับไม่ได้ เขาเป็นคนค่อนข้างดื้อค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาแบบนิ่งเงียบหายไป หรือว่าดูเย็นชา หรือว่าดูแบบเฉยๆอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ เขารู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะ สิ่งที่มันเอฟเฟกต์ในทิศทางที่ไม่ดีที่ทำให้เราสองคนต้องแยกจากกัน หรือทำให้เราสองคนเข้าใจผิดกัน หรือทำให้เราสองคนต้องพ่นพลังงานลบใส่กัน เขารู้สึกแย่กับมันมากๆ รวมทั้งเขารู้สึกแย่กับการกระทำที่เขาทำกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเมินเฉย การเย็นชา การอ่านไม่ตอบ หรือการปล่อยให้แชทหนักฝั่งคุณอยู่ฝ่ายเดียว หรือแม้กระทั่งการที่เขานัดคุณ แล้วเขาก็เลื่อนนัด หรือการกระทำที่เขากระทำกับคุณราวกับว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขารู้สึกแย่กับการทำสิ่งนี้ เขารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่คุณไม่คู่ควรเลย การที่เขาไม่ค่อยใส่ใจคุณ เขารู้สึกแย่กับมันมาก แต่เขาไม่ได้ยอมรับกับตัวเองหรอกนะว่ามันแย่ เพราะว่าเขาอ่ะจะไม่ยอมรับในด้านไม่ดีของตัวเอง จนกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่ตกกระทบมาแล้วว่า เฮ้ยสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันส่งผลกระทบร้ายแรงแบบวงกลมขยายวงกว้างเลยนะ เมื่อไรก็ตามที่เขาได้เห็นผลลัพธ์ของการกระทำของเขาค่ะ เขาถึงจะมีการตระหนักรู้ได้ว่า เขาผิดจริงๆ หรือว่าแบบเขาผิดที่เขาไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยถามว่าเขารู้สึกผิดไหมควีนใช้คำว่าเขามีการตระหนักรู้ว่าเขาทำไม่ดีกับคุณและเขารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีที่ทำแบบนี้กับคุณ แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาผิดหรอกนะ เพราะว่าฉันน่าจะต้องถูกเสมอ นั่นคือแบบ energy ที่ควีนรู้สึกได้นะ ค่อนข้างดื้อดึง แต่สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ก็คือ คุณกระทบเขานะ คือคุณส่งผลกระทบต่อเขา โดยเฉพาะ ความดีของคุณ ความงดงามของคุณทั้งภายในทั้งภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังคงทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว และเขาไม่เคยลืมคุณเลย แม้ว่าตอนนี้จะเงียบหายกันไปนานก็ตาม หรือว่าจะเลิกกันไปนานก็ตามอะไรเงี้ยนะ หรือว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่เขาไม่เคยลืมคุณเลยค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขาลืม แต่คุณยังสลักลึกอยู่ในใจ และเขาก็ยังหวนคำนึงนึกถึงคุณอยู่ แต่เขาอาจจะไม่ได้ยอมรับความผิดในสิ่งที่เขาทำไปอะไรเงี้ย จนกว่าเขาจะมีการตกตะกอนอย่างแน่นอนว่าฉันผิดจริงๆนะคะ ค่อนข้าง stubborn มากสำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็น divine masculine ของคุณในเคสของ twin flame ค่ะ whatever นะคะสำหรับพลังงานตรงนี้ค่ะควีนคิดว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาตกตะกอนกับตัวเอง แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยควีนคิดว่าถ้าเขามีการตระหนักรู้อย่างแท้จริง ถึงผลกระทบในการกระทำของตัวเองได้นะคะ ในการที่เขาเย็นชากับคุณ ถ้าเขาได้รับบทเรียนนั้นจริงๆเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้และเขาก็จะกลับมาปฏิบัติกับคุณดีขึ้นค่ะ ถึงแม้เขาจะได้ รู้กับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เขาปฏิบัติกับคุณไม่ดีแต่ก็นั่นแหละค่ะ เขายังไม่ยอมรับผิดกับตัวเอง <laughs> นิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ต้องทำใจระดับหนึ่งนะคะภาวนาไว้นะคะ ก็ลองพิจารณากับตัวเองดูนะคะ ว่าคนคนนี้คู่ควรกับคุณหรือเปล่านะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคู่ควรก็สามารถให้โอกาสได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า you not deserve this one ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตเราเนี่ยยังมีเนื้อคู่อีกมากมายนะคะ และคุณรู้ว่า you already deserve a good love story และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากรู้ว่าดวงของคุณจริง ๆ เป็นยังไงนะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ See you all later next คลิปวิดีโอค่ะ Bye Bye สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่เรียกน้องเบบี้โยดาจะเปิดสเตอริโอนะคะ อันนี้คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาในตอนนี้เวลานี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้นะ เอาละค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานที่คุณเห็นนะคะ จะมีไพ่มากมายเลยนะ แต่ว่าควีนจะยังไม่บอกว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าควีนจะขออนุญาต channel พลังงานก่อนนะคะ พลังงานแรกที่ควีนรู้สึกเลยนะคะ คือหนุ่มผมน้ำตาลนะคะ หรือว่าคนผมสีน้ำตาล ตาสีน้ำตาลแล้วก็ตาสีดำนะคะ น่าจะเป็นคนโซนเอเชียนะคะ คนตัวสูงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะสูงประมาณ 176 เซนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 167 เซนติเมตรเป็นต้นไปค่ะ มีรอยกระอยู่บนใบหน้านะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นลูกครึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในแถบเอเชียนะคะ ค่อนข้างเด่นนะ ตาสีน้ำตาล ตาสีดำ ผมสีน้ำตาลนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนผมตรงด้วยนะคะสำหรับบางคนค่ะ อาจจะหมายถึงคุณเป็นคนผมตรง หรือว่าเขาเป็นคนผมตรงก็ได้ค่ะ It doesn't matter นะคะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ เรามาดูกันเนาะโอเค the first one ก็คือ you are an angel นะคะ Next is I just have to do something else right now. Please try and understand. Your words linger in my mind. I can't seem to find the right words to say to you. I can still feel you. Oh my god น่ารักมากเลยค่ะแต่ energy ที่ควีนรู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือควีนรู้สึกถึงพลังงานของคนที่เขาคลั่งรักคุณมาก สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเขาคลั่งรักคุณมากนะคะ และเขาทำเป็นเมินเฉยใส่คุณ หรือว่าทำเป็นเย็นชาใส่คุณ เพราะว่าเขารู้สึกกับคุณมาก เขากลัวว่าเขาจะตกหลุมรักคุณมากขึ้นกว่านี้นะคะ บางคนในที่นี้อาจจะเพิ่งรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำอาจจะเจอกันผ่านเพื่อนแนะนำหรือว่า dating app but it doesn't matter ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่งดงาม เป็นคนที่สวยราวกับว่าเป็นเจ้าหญิงนะคะ You are an angel คุณคือเจ้าหญิงอะสำหรับเขาเลยนะคะ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะ คนของคุณอาจจะเข้าหาคุณหนักมาก แล้วอยู่ๆเขาก็drop ลงไป หรือสำหรับบางคนเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้เข้าหาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเหมือนไม่กล้าแล้วมันก็อาจจะทำให้คุณเกิด question อยู่ในหัว หรือว่ามีความสงสัยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาชอบฉันหรือเปล่าทำไมถึงได้มามาหายหายนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเขาคลั่งรักคุณมาก และเขาทำตัวไม่ถูกเวลาที่เขาได้เจอกับคุณ เวลาที่เขาได้ใกล้ชิดกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ยิ่งกว่าเป็นผู้หญิงในสเปคนะคะ เขาเลยต้องแกล้งไปทำอย่างอื่นค่ะ แกล้งไปโฟกัสเรื่องงาน แกล้งไปโฟกัสเรื่องคริปโต แกล้งไปโฟกัสเรื่องเงินบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาคิดถึงคุณ เพราะเขารู้สึกมากๆเลยว่า เขาทำตัวไม่ถูกเวลาที่อยู่ใกล้คุณ จะบอกแบบนี้นะคะว่า คนของคุณเนี่ย ชอบคุณมากจริงๆ และเขาทำตัวไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณดี ยิ่งประโยคที่คุณทักทายเขา ประโยคที่คุณทักหาเขา หรือว่า good morning word หรือว่า sweet word ที่คุณได้ส่งไปให้เขา ที่คุณได้ทำให้เขารับรู้เนี่ย มันยังติดอยู่ในหัวของเขาค่ะ โดยเฉพาะถ้าบางคนในที่นี้ได้พูดคุยกัน in person หรือว่ามีการ talk on the phone คือมีการคุยกันผ่านโทรศัพท์อะค่ะ น้ำเสียงของคุณยังคงตราตรึงอยู่ในหัวของเขา แล้วเขาสลัดไม่ขาด ไม่สามารถเอาออกไปได้จากหัวเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาคิดถึงน้ำเสียงของคุณ และเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบโต้คุณยังไงดี เพราะเขาชอบคุณมาก และเขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณมากค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมาก และเขาก็แค่พยายามจะหา wording ดีๆ มาพูดคุยกับคุณ แต่สุดท้ายมันก็อาจจะ end up ที่การกวนประสาทคุณ หรือว่ากวนทิงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะบอกว่าทุกสัมผัส ทุกน้ำเสียง ทุกความรู้สึก ที่คุณและเขาได้ใกล้ชิดกันที่เขาได้จับมือคุณในเคสที่ได้เจอกันแล้วนะคะ มันยังเป็นสิ่งที่สลักลึกอยู่ในใจของเขาค่ะ เขายังคงรู้สึกถึงคุณอยู่ แม้ว่าตอนนี้ทั้งคุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่า long distance สำหรับบางคน หรือว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยกัน หรือตอนนี้เขาแกล้งทำเป็นไม่คุยกับคุณ แต่ทุกๆ word ทุกๆประโยคของคุณ ที่คุณได้พูดให้เขาฟัง เขาจดจำมันได้ และเขารับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณ แม้ว่าในตอนนี้มันอาจจะนิ่งๆก็ตามนะคะ เขารักคุณมากจริงๆค่ะ เขาคลั่งรักคุณมาก และเขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาคลั่งรักคุณมากขนาดไหนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากรู้ว่าดวงของคุณจริงๆเป็นยังไงนะคะ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ See you all later next คลิปวิดีโอค่ะ Bye Bye.